อีกครั้งหนึ่งนะครับ กุลการตุ้มแก้วนะครับเป็นคนหนองมุนมาก โคราชเรานี่แหละนะครับถ้าใคร มีโอกาสไปเส้น24ก็พิมพ์พิกัดไปเลยนะครับว่าสวนของพ่อเสาหล่อกู้โลกมีใครทำเกษตรบ้างครับในนี้ มีชาวสวนกำลังจะทำ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นฝนตกพอดีเลยตอนนี้กำลังทำนาที่บ้านหนูหว่าน2 รอบแล้วนะ เห็นไหมใช่ครับไม่ใช่ ไม่มีฝนไง เห็นไหมนี่คือสิ่ง หนูไปกันทะลักเชื่อไหมว่ากันทะลักน้ำท่วม เห็นไหมพอเรามาบ้านเราแล้งไปเชียงใหม่ก็ยังไม่ได้ทำไมเลยดูดิแสดงว่าภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้สำหรับคนทำเกษตรนะครับ จริงๆวันนี้ไม่ได้เตรียมการในเรื่องของจุลินทรีย์เพราะว่าเข้าใจว่าผู้เข้าอบรมจะน้อยถูกต้องครับเพราะว่า ถ้ารู้หนูก็จะเตรียมในเรื่องของจุลินทรีย์แล้วก็หลากหลายหลายๆอย่างแต่เผอิญว่ารอบนี้แบบมาแบบเยอะมากนะครับก็จะสอนเบื้องต้นซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยทำวิธีนี้ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและก็สะดวกแต่ว่าก่อนที่จะทำเกษตรสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับ สำคัญกว่าดินคืออะไรน้ำ ดินดีไม่มีน้ำต้นไม้ก็ ตาย ใช่ไหมครับ เห็นอุปกรณ์หนูไหม ถ้าเรามีอุปกรณ์นี้สำหรับคนรวยที่จะไปซื้อที่เนี่ยสามารถ ไปทำแล้วก็ไปสำรวจน้ำในพื้นที่เราได้นะครับ อันนี้เป็น TG 200ที่ ไม่ต้องไปซื้อด้วยงบประมาณหลวงแบบราคาเยอะมากมายอันนี้คือแท่งสแตนเลส ที่หนูทำขึ้นมาคู่ช้าไส้ปอก2ปอก ตอนนี้งานเสาหล่ออย่างที่บอกคือ เห็นคิวดาราเห็นคิวหมอลำไหมครับ คิวหนูเต็มล่วงหน้า2 ปีข้างหน้านะครับ
โอ้
เสร็จจากนี้หนูจะต้องไปที่อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองเป็นสวนทุเรียน อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองเป็นจังหวัดทางภาคใต้ ฝนเยอะไหม ฝน8 เป็นจังหวัดที่มีภูเขาและน้ำตกซึ่งสวยมากแค่4
แดดสี่
อำเภอเองอะจังหวัดเล็กๆมีทะเลมีน้ำตกมีป่าแต่ทำไมแล้งครับเห็นไหมครับ พี่โก้นี่ดิวกับหนูมาจะครึ่งปีแล้วนะครับหนูยังไม่ได้เดินทางไปเลย สวนทุเรียน15 ไร่ไม่มีน้ำ แปลกไหม นครนายกก็ไม่มีน้ำเพชรบุรีก็ไม่มีน้ำทั้งที่ติดแข่งกระจานแปลกไหม น้ำในโลกเรามีกี่ส่วนครับ
สามส่วน
ถูกต้องครับมีพื้นดินแค่ส่วนเดียว แต่ทำไมเราเจอสภาวะท่วมกับแล้งหนูถามก่อนมีใครตอบคำถามหนูได้
ทำไมมันแรง
อันนี้หนูอยากให้ทุกคนเข้าใจเลยใช่
ยี่ยี่
เราเจอสภาวะท่วมกับแล้งเห็นไหมฝนตกทีไรน้ำท่วมเลยน้ำท่วมฉับพลันในขณะเดียวกันพอหมดปุ๊บแล้งทันทีเลยการที่น้ำมันท่วมเพราะอะไรครับเพราะพื้นดินมันแน่น สมัยก่อนเรามีป่าทุกวันนี้เรามีป่าไหมไม่มี สมัยก่อนมีการเจาะบาดาลไหมไม่มีไม่มีเทคโนโลยีในการเจาะบาดาลแต่ทุกวันนี้ทุกคนเจาะบาดาลแทนการขุดสระ
ไม่มี
การเจาะบาดาลคือการดูดเอาอากาศออก เพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่ได้เติมน้ำทุกคนขโมยน้ำใต้ดินที่อยู่ลึกมากๆมาใช้ ตอนแรกหนูไม่เชื่อนะครับ ล่าสุดเนี่ยที่แม่แตงเนี่ยใครจะคิดว่าแม่แตงเป็นเขามีเขื่อนมีทุกอย่างมีป่า แต่ไม่มีน้ำไม่สามารถเจาะบาดาลได้เขาบอกว่ามีเงินก็ไม่สามารถเจาะบาดาลได้ เพราะว่าเจาะบาดาลไป200เมตร300เมตรคนเจาะเขาเจาะแล้วเขาไม่เจอน้ำ เขาไม่มาเจาะให้เราเลยถึงเราจะบอกว่าบ่อนี้จะให้เท่าไหร่เพราะว่าการเจาะไม่เจอน้ำ มีใครที่ทำเกษตรแล้วใช้น้ำบาดาลบ้างครับ พี่ไม่ได้ใช่ใช่ไหม ขุดบ่อเนาะ เค็มใช่ไหมอยู่แถวไหนครับ
กระชอน
กระชอนกันไหนเฮ้ย
บ้านครูการ
อ้าวพี่ไม้กับเค็มเนี่ยเนาะ
ดินเค็ม
เพราะว่าโคราชตั้งแต่โนนไทยโนนสูงบัวใหญ่ใช่ครับเค็มหมดเพราะว่าเขตนั้นหนูไปเจาะเอาจริงๆนะโนนสูงขอนแก่นนี่แทบจะทุกอำเภอใช่ไหมครับบ้านไผ่โนนศิลา ดินเค็มเพราะฉะนั้นการเจาะบาดาลคือตาย ต้องบอกว่าตาย บ้านไผ่นี่เค็มจนแบบสุดๆนะครับจนแบบขมขึ้นคอเลย แต่ถ้าทำวิธีนี้ มันจะสามารถแก้น้ำเค็มได้แล้วก็เขาเรียกว่าเราสามารถเติมบาดาลเติมน้ำบนดินเพื่อเอาอากาศไปไล่ แล้วก็เอาน้ำบนดินเรานั่นแหละผลักดันน้ำใต้ดินก็คือน้ำเค็มน่ะลงไปเพราะฉะนั้นเวลาที่สาวหล่อไปหาน้ำจะใช้ตัวนี้ครับ ครูชากำลังทำให้เห็น เห็นไหมครับว่าสแตนเลสมันจะหมุนเอง
ไม่ได้ช่วยนะคะ มันเป็นเอง อยู่เฉยๆนะมือ
ร่างกายเราเป็นไฟฟ้าเราจะมีประจุไฟฟ้าก็คือลบกับบวกในร่างกายคนเราจะมีความเข้มข้นของเลือดไม่เท่ากันนะ
เหรอ
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือโลหะน้ำคือโมเลกุล
ทำไมมันเข้าตัวล่ะ
ถ้าที่อันนี้ นี่ที่นี่มีน้ำอยู่แล้วที่นี่มีป่า
ทำไมมันเข้าตัว
อ่ะแป๊บหนึ่ง
มันเข้าตัว ทำไมมันเข้าตัวเราอ่ะ
หลักการคือนะครับ เวลาที่เราจะหาตาน้ำตัวนี้คือแท่งสแตนเลสอะไรก็ได้ครับลวดเหล็กแต่ว่าร่างกายเสาหล่อเสถียรกับสแตนเลส เพราะมันคือโลหะใส่ปลอกเพื่อไม่ให้เราสัมผัส
เนื้อ
แล้วเราระดับอกนะครับวิธีการคือเดินเดินไปข้างหน้าเรานี่ครับถ้ามันมีน้ำเห็นไหมครับสแตนเลสแท่งนี้มันจะหมุนลงมาเองนะครับ พูดจริงๆนะ นี่ครับ อันเดียวกันครับ
PC สแกน
เดี๋ยวหนูจะบอกว่าของหนูแม่นกว่ายังไง ใครรู้จักเขาสลัดใดบ้าง วังน้ำเขียว ความสูงจากน้ำทะเล780 เมตร เขาสลัดแดงเงี้ยวังน้ำเขียวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยถ้าใครไปเคยไปเที่ยวที่วังน้ำเขียวใช่ความสูง780 เมตร พระอาจารย์โสภาที่วัดแสงธรรมมีพระไปปฏิบัติธรรมข้างบนแล้วที่ที่เราไปใช้ก็คือเป็นพื้นที่ของทหารก็คือเขาสร้างไอ้สถานีวิทยุ ทหารไม่มีน้ำใช้เพราะว่าน้ำในบ่อที่อยู่ในป่ามันไม่เพียงพอใช่ครับ ท่านก็เลยเรียกสาวหล่อไปหาตาน้ำให้หนูเดินทั้งเขาเลยนะ เดินวนจนจะหมดใจแล้วว่าเพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่หมุนเลยซึ่งมันเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะมันอยู่บนเขามันสูงมากมันไม่มีน้ำกักเก็บอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเป็นภูเขา แต่เดินไปจนติดกำแพงของสถานีวิทยุหนูไปเจอจอมปลวกจอมปลวกหนึ่ง แล้วหนูก็ดิ่งเดินไปเลยเพราะหนูว่าการที่จอมปลวกขึ้นพี่จำไว้เลยนะนั่นแสดงว่ามันมีน้ำ
น้ำ
การที่ปลวกขึ้นได้ที่ตรงนั้นมันมีน้ำใช่มันชื้นหนูก็เดินไปเลยปรากฏว่าลวดหมุนอย่างนี้เลยครับ ที่นี่มีน้ำอยู่แล้ว เพราะที่นี่มีป่าเห็นบ่แรงของมัน
เออ คือคอย
<laughs> เจ็บแรงเดี๋ยวมาสัมผัสได้นะเชิญนะ เพราะฉะนั้นถ้าลวดไม่ขยับอย่างเงี้ยไม่ขยับ เห็นไหม หนูไม่ได้สั่งหรือมีอะไรบอกนะ แต่พอเดินไปที่เดิมนะครับ ลวดจะเกิดการขยับและหมุนทันทีเลย นี่ตรงนี้มีตาน้ำตาน้ำภาษาอีสานมันก็คือเป็นถ้ำเป็นโพรง เหมือนคนเจาะบาดาลที่เขาเจาะบาดาลให้เราถ้าไม่เจอตาน้ำมันจะเป็นน้ำซับสูบไม่ถึง5 นาที10 นาทีน้ำจะแห้ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ชัวร์มากเพราะเดินทางมาทั่วไทยเกือบ4 ปีแล้วล่าสุดไปแม่แตง หนูเจาะอยู่บนเขาแม่แตงเป็นภูเขา7 เมตรเจอตาน้ำ แต่ตะกี้ได้ยินไหมครับว่าเจาะบาดาล200-300 เมตรไม่เจอน้ำเพราะอะไร
เจ้าเตลิด
อ้าวทุกคนสัมผัสได้ เพราะการเจาะบาดาลมันไม่ได้เติมอากาศ นึกภาพออกไหมครับ เดินพี่เดินเลยอ่ะพี่เห็นไหมนะพี่จับได้แล้วจะบอกอย่างหนึ่งถ้าคนป่วยนี่ จะไม่ขยับ คนที่ป่วยแสดงว่าคุณมีเลือดถูกต้องครับคุณมีความผิดปกติของเม็ดเลือดลวดจะไม่ขยับเลย อันนี้พี่เขาโอเค พี่เขาจะรู้เองนะ เห็นไหม ไม่ต้องเก่งเดินได้ครับแต่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยสแตนเลสจะไม่ขยับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเกษตรไม่มีน้ำก็คือจบนะครับอันนี้เป็นวิธีการหาตาน้ำที่เราสามารถไปใช้ได้นะครับทองเหลืองก็ได้เหล็กก็ได้ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรมีน้ำดินก็ต้องดีนะครับ ถามได้นะใครแบบเนี่ยมันเหมือน ลองได้นะครับ เนาะ รู้สึกเหมือนกันเลย เฮ้ยเราไฟฟ้าสถิตเหรอ มันดูจริงๆนะ ลองแล้วเป็นไงนานใช่ครับมันจะหมุนเองครับ ตอนนี้บาดาลส่วนใหญ่ก็เจาะบาดาลไม่ค่อยได้ผลเพราะว่าน้ำใต้ดินเราไม่ค่อยมีนะครับอันนี้เป็นวิธีการหาตาน้ำที่หนูใช้อยู่ นะครับ แล้ว มันจะหมุนของมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นทำเกษตรก็ต้องมีน้ำครับแต่นี้ ดินก็ต้องดีมีน้ำแล้วดินก็ต้องดี หนูก็ไม่ได้เตรียมจุลินทรีย์มาที่นี่เราจะใช้จุลินทรีย์นะครับ กสิกรรมธรรมชาติเราจะไม่ใช้เคมีจับ
เอาหลอดเอาหลอดเออ
เราจะไม่ใช้เคมีนะครับที่นี่เราจะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกแล้วก็ น้ำหมักต่างๆแล้วก็จะเป็นในเรื่องสังเคราะห์แสง นะแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ แล้วที่สวนหนูก็ใช้จุลินทรีย์เหมือนกันนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกแต่ว่าไม่ได้เตรียมมานะครับเนื่องจากว่าหนูก็เพิ่งมาจากแม่แตงแล้วก็เพราะ ตอนแรกคิดว่าผู้เข้าอบรมจะไม่เยอะด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมนะครับ ก็เลยสอนการหาตาน้ำก่อนแล้วอีกวิธีหนึ่งที่จะสอนเดี๋ยวพอฝนหยุดเดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานจริงว่าการที่เราใช้ลวดแล้วทำบ่อลมในเรื่องของธนาคารน้ำ ผลจากการทำตัวนี้มันจะทำให้เกษตรยั่งยืนได้อย่างไร ต้องย้ำก่อนนะครับว่าที่สวนหนูไม่มีระบบน้ำใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครติดตามหนูใน YouTube แปลงเสาหล่อไม่มีระบบน้ำบนดินเลยแต่มะนาวลูกขนาดนี้มีมะนาวขายทั้งปีเมื่อเช้าหนูก็เก็บมะนาวมาวัด2 ตะกร้า หนูมีของที่เกิดขึ้นเองโดยที่เจ้าของสวนก็ไม่อยู่สวนแต่ไปดูผลผลิตที่อยู่ในสวนเนื่องจากการทำธนาคารน้ำใต้ดินเพราะนั้นในสวนหนูมีน้ำที่ฝากจนเต็มหนูต้องใช้คำว่าเมื่อเราฝากน้ำบนดินถึงน้ำใต้ดินระบบน้ำบนดินไม่มีความจำเป็นเลยกลับกัน ถ้าคุณทำระบบน้ำบนดินที่เป็นสปริงเกอร์เดินท่อปุ๊บแต่ทุกคนดูดน้ำที่อยู่ใต้ดินมากๆมาใช้คุณก็เอาน้ำไปรดแล้วมันก็หาย เพราะข้างล่างมันไม่มีความชื้นถูกต้องไหมครับ ทำไมทุกวันนี้ทุเรียนเราถึงยืนต้นตายทำไมชาวสวนไม่ได้พูดเล่นนะหนองบุญมากก็ปล่อยสวนทุเรียนทิ้งตั้งหลายสวนยิ่งนครนายกใครจะไปเชื่อติดเขื่อนขุนด่าน ก็ไม่มีน้ำใต้ดินลดสวนทุเรียน ที่หนูบอกเพราะเราไม่เติมไง แต่ที่สวนหนูเติมจนถึง หนูต้องใช้ว่าเติมจนถึงครับ เดี๋ยวตอนนี้มาเทคนิคง่ายๆครูช้า เดี๋ยวเขาเอานี่ใส่เนี่ยเชิญทางนี้ก็ได้นะแต่ถ้ามองเห็นมีใคร ทำเกษตรแล้วชอบปักชำแล้วอุ้ยทำไมปักชำมันตายวะ
เอาอะไรใส่
มันเน่า
เอาดินไส้เหรอ
เอาดินใส่นี่เป็นวิธีการควบแน่นแบบง่ายที่สุดแต่ก่อนเขาจะใช้ถุงกับแก้วแล้วก็ใช้ยางแต่เนี่ยมันมีเทคนิคใหม่ก็คือใช้ขวดน้ำเรานี่แหละ
แล้วก็ปิดเอา
ใช่ครับเอาดินใส่ดินนี้ก็คือดินที่มีความชื้นประมาณ 60-70% กำแล้วจะไม่แตก แต่จะไม่เละถ้าเละแล้วกิ่งมันจะตาย
มันจะชื้นเกิน
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการรดน้ำการควบแน่นจะไม่ต้องรดน้ำสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอยู่บ้าน ไปเจอกิ่งไม้สวยๆตามร้านค้าร้านกาแฟใช่ไหมอุ้ยทำไมกิ่งนี้สวยจังเลย
รักมา
เราก็ขอเข้ามาน่ะขอสักยอดสองยอดแน่ แต่จริงๆหนูก็ใช้วิธีนั้นจริงๆนะ
ขอหรือเด็ด หนูก็ลอยเอา
เอาหนูแนะนำจริงๆเราไปเจอเฮ้ยมะนาวเลมอนมะนาวอย่างนี้เราเอายอดมานะครับยอดแบบนี้เลย
ต้องอัดแน่นขนาดไหนจ๊ะ
โอเคเพราะว่าต้องอัดแน่น
เหรอคะ
ถูกต้องนี่ถือให้หน่อยแป๊บนึง เนี่ยการควบแน่นอย่าเอายอดแก่ ยอดที่เป็นยอดที่มีเห็นไหมครับเดี๋ยวหนูตัดให้ดูก่อนอะไรก็ได้นะที่มันควบแน่น ยกเว้นกิ่งที่ใช่ครับยกเว้นกิ่งไม้ที่มันมียางเยอะๆมันจะใช้วิธีปักชำไม่ค่อยติด
ควบแน่นได้
อันนี้ กิ่งอ่อนก็คือจะมีความเขียวแล้วก็คือน้ำตาล เล็กๆไม่ใช่น้ำตาลเข้มนั่นแสดงว่ามันแก่จนเกินไปใช่
ไม่ใช่น้ำตาลเค็มไม่ใช่เขียว จัด
เราลิใบให้หมด เดี๋ยวเราจะไปเอาต้นเฮือดใครอยากได้ต้นเฮือดที่สีมาใช้วิธีนี้
ต้นอย่างก็
ต้นเฮือดไหมที่ใบอยู่ข้างสระใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อ
แล้วเราตัดตัวนี้ถูกต้องไหมครับ
เป็นต้นใหญ่ๆหน่อยกินได้ปลายๆ
ใช่ที่เรากินใบอ่ะ
กินใบเออ
อ๋อโอ้อยากได้อยากได้
เนี่ย เขาควบแน่นติดกันแล้วก็ด้วยสูตรนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วเราตัดกิ่งเดี๋ยวก่อนความสูงมันเท่ากันไหม เอาตัดออกหน่อยนึง
ต้องให้ความสูงเท่ากับขวด
ตัดกิ่งอ่ะให้ตัดทะแยงปากมันทะแยงแล้วก็ใช้วิธีตัวนี้ครับกรีดเข้าไปหน่อยเดียวให้มันโดนเปลือก อย่าให้เข้าเนื้อ หน่อยเดียวเพื่อให้รากมันออกได้เร็วขึ้น
รอบเลยเหรอ
ครับ 2-3 อันก็พอแล้วเพื่อให้รากมันแตกได้เร็วขึ้นแล้ววิธีการอย่างนี้เลยครับเสียบเข้าไป
เสียบลงไปเลย
โอ้ยเฮากับว่าฉลาดเลยเนาะ
เอ้า
ครูช้ากับบ่บอกสาวรอ
เอาจะไปรู้หรือ
อันนี้มันยาวไปเนาะโทษทีตัดอีกหน่อย
ตรงนี้เกี่ยวสำคัญเกี่ยวไหมตรงกิ่งตรงอะไรตามันใช่ไหม
ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือข้อตามันเวลาการฝังแค่หนึ่งข้อตาถ้าฝังสองข้อตาเน่า
เออเออเออมันจะเน่าก็ถึงบอกว่าเวลาตัดก็ต้องมีข้อตาด้วยไม่ใช่ตัดข้อตา
อ๋อ
ตาเดียวตาเดียวตาเดียว
ทิ้งเออเออเออ
ให้มันระหว่างนี้เห็นไหมหนูจะเหลือหนูจะตัดให้มันโดนข้อตา
เอาครับผมครับผม
แล้วเราก็ปักอย่างนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับให้มันจมข้อตาพอแล้วก็ปิดฝา
ปิดฝา อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำถูกต้องไหมครับ
แล้วตรงนั้นล่ะ
ตรงนี้เราก็เอาเทปใส
อ่า
ปิด
ปิด
เอาเทปใสไม่ให้อากาศเข้าโอเคโอเค
เห็นไหมครับง่ายไหมครับ สำหรับคนที่ ไม่มีเวลาอยู่บ้านแล้วรดน้ำไม่ได้แล้วที่สำคัญคือเราไปเจอกิ่งพันธุ์ที่มันสวยงามตามคอฟฟี่เห็นไหม ร้านกาแฟ มันจะมีหนูเลี้ยงประจำหนูทำประจำหนูต้องบอก
ร้อยร้อย เหรอ
บางที
ไม่น่าล่ะ
หนูทำประจำแต่หนูก็จะเดินไปบอกเขาว่ากิ่งนี้ขอได้ไหมเขาบอกได้เขาไม่ห่วงนะ เราก็ใช้วิธีลักไก่
ร้อยร้อย
ร้อยแต่วิธีการเก็บที่มาขอขวดอีกหนึ่งขวดที่เป็นขวดเปล่าได้ไหม อย่าลืมนะครับถ้าเรากิ่งที่มันแห้งมาแล้วเรามาชำยังไงก็ไม่ติด พี่ใช้วิธีน้ำที่พี่กินแล้วอ่ะขอขวดนั้นหน่อย
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่
มาเดี๋ยวค่อยใหม่ สุว่าพี่ตัดกิ่งแล้วพี่จะเอากลับบ้านถ้าพี่ไว้อย่างเงี้ย
ใส่ดินอีกเหรอ
อืม
แห้งความชื้นจากกิ่งจะหาย
อ๋อใส่ในขวดน้ำกลับบ้าน
เอาน้ำออกหน่อยนึงแล้วพี่ใช้วิธีนี้เก็บกิ่งไว้ในนี้
โอ้
ยังไงก็สุดยอดนี่คือวิธีขโมยกิ่งที่ง่ายที่สุด
ก็
พูดเล่น แต่หนูทำประจำ อย่างเงี้ยครับ
ก็ปี้ได้
ที่หนูไปตามร้านคอฟฟี่เจอกิ่งไม้นี่อย่าง
สดถึงบ้านเลยสดถึงบ้านนะไม่เกี่ยว
สดถึงบ้าน แล้วเราก็มาใช้วิธีแบบนี้เพราะฉะนั้น
แสดงว่ารถที่สาวหมอต้องมี
มันไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะ ใช่ไหมแล้วสิ่งสำคัญคือสำหรับคนที่ไม่มีเวลาจะลดไม่ได้รดน้ำอย่าลืมนะว่าความชื้นในนี้ 60-70% กำดูแบบนี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันแฉะแล้วทีนี้เอาทางนี้
อันน่ะต้องฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้
กำดูดินต้องไม่แตกอย่างเงี้ยครับแล้วน้ำจะต้องไม่ไหลออกมาถ้าน้ำไหลออกมาแสดงว่าใส่น้ำเยอะจนไปชื้นจะทำให้กิ่งเน่า เห็นไหมนี่คือเทคนิคได้ทุกอย่างนะครับอย่างเนี้ยโกสนยอดมะนาวมะนาวนี่
มะนาวมะกรูด
มะนาวไม่ต้องไปตอนเลยมะนาวมะกรูดเนี่ยใช้วิธีนี้ได้เลย
เร็วเลยเลย
แล้วง่ายที่สุดมะเขือพวงอ่ะ อย่าไปเพาะเม็ดเอามะเขือพวงน่ะมาควบแน่นตัว
มะเขือเทศไม่ได้ดอกมะเขือเทศมันเน่า
มะเขือพวงมาตัดแบบนี้เลย
ตัดแบบนี้เลยอย่างง่ายไม่ต้องไปเพาะเม็ดตัดกิ่งมาชำเลย ไปปลูกแป๊บเดียวก็ได้ลูกแล้ว
มะเขือพวงกับมะเขือแข้งนี่มันต่างกัน
อันเดียวนั้นอันเดียวกันบะเขือแข้งบะเขือพวงบะเขือละครอันเดียวกัน
มะเขือละครพ่อเขือยาวก็เขือยาว ได้ได้
มะเขือยาวก็ต้องมะเขือยาวดิพ่อ
แม่มันได้ไหมเพราะที่เขาถามได้ไหม
ได้หมดได้หมด
มะเขือ
ตรรกะเห็นไหมบางคนบอกว่าอุ้ยพวกนี้มันต้องเพาะเม็ดไม่ครับใช้วิธีควบแน่นเอายอดมาทำได้เลย ฝนน่าจะหยุดพอดี
พวง
เพราะว่าตอนนี้เห็นไหมเราทำเวลามาก
ละคร
เราได้แช่มือแช่เท้าด้วยนะเพราะว่าบีมานะครับบีกำลังจะต้มสมุนไพรเราจะได้แช่มือแช่เท้าได้พอกหน้าล้างสารพิษด้วยครบเลย ได้เดี๋ยว ฝนหยุดยังครับ ถ้าหยุดแล้วเดี๋ยวเราเดินไป ที่นี่ว่าแหล่งอาหารสีมาเนี่ยเป็นยังไงเราจะได้เดินมาที่ฐานแช่มือแช่เท้ากันใครจะเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ใครไม่เข้าใจถามได้นะ หนูอยากให้ไปทำมากเลย คือสำหรับคนที่บอกว่าตอนกิ่งไม่เป็นอยากได้พันธุ์ทำไงก็เนี่ยขอยอดเข้ามาเลย ขอยอดมาเลย ได้หมดเลยอ่ะมะนาวเนี่ยเลมอนอ่ะต่างๆหนูทำวิธีเนี้ย เลมอนด่างเลมอนไข่เลมอนพวงเลมอนไข่ปลา เราไม่ต้องไปตอนให้มันยุ่งยากเราไปบ้านเพื่อนมีกิ่งพันธุ์ดีๆเนี่ยขอกิ่งเข้ามาได้เลยครับแล้วก็มาใช้วิธีนี้ เดี๋ยวลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันออกแล้วเนี่ยมันจะทำรากให้เราเห็นเนี่ยอย่าเปิดทันทีค่อยๆเปิด ค่อยๆให้อากาศมันเข้าถ้าเราเปิดเลยมันจะน็อกอากาศ เพราะตอนแรกหนูไม่รู้พี่มนต์อ่ะเอาเขาเรียกว่าหอมหมื่นลี้มาจากญี่ปุ่นพี่เขาอยากได้มากเลยนะเขาตัดกิ่งเอามาจากญี่ปุ่นเลยนะแล้วมาให้หนูทำควบแน่นติดด้วยครับแต่ใจดีใจกันจนเกินไปรีบเปิด มันน็อกอากาศ เราค่อยๆเจาะเอาเข็มแทงแล้วค่อยเปิดฝาที่หนูบอกให้อากาศเข้าไปแล้วก็ปิดค่อยๆให้เขาได้รับอากาศข้างนอกใช่ปรับสภาพไปก่อนไม่งั้นเขาจะน็อกหนูโดนมาแล้วเพราะฉะนั้นเห็นรากแล้วโอ้ยมันเริ่มติดแล้วหรือแทงใบเล็กๆเนี่ยพี่ก็ค่อยเปิดฝาให้อากาศเข้าไปแล้วก็ปิดใหม่ให้เขาเริ่มรับอากาศข้างนอก ใช่ครับเป็นวิธีหนึ่งลืมบอกลืมแนะนำ
เฟซบุ๊กเนี่ยก็บอกวิธีการเกี่ยวกับการปลูกเกษตรอะไร
เฟซบุ๊กสาวหล่อเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ เดินทางอย่างเดียวเลยในเรื่องของธนาคารน้ำแล้วก็จะแล้วจะเป็นที่สวนตัวเคครับ ครับKUL ครับกุลการตุ้มแก้ว นี่ครับภาษาอังกฤษเลยครับกุลการตุ้มแก้ว มาดูได้ครับ กดติดตามได้ครับเพราะว่าเพื่อนเต็มนะ ท่านด้านหลังเฟซหนูจะเป็นในเรื่องของบ่อลมถ้าใครเกษตรก็จะ เข้ามาติดตามหนูเพราะว่าดูในเรื่องของธนาคารน้ำนะครับ ครับแล้วก็เบอร์โทรถ้าใครสนใจที่จะ ศึกษาเรื่องธนาคารน้ำหรือมีแปลงมีที่ดินอยู่แล้วอยากทำระบบน้ำนี่ก็ปรึกษาสาวหล่อได้ว่าจะทำยังไงอะไรนะครับ098นะครับ เบอร์เป็นเบอร์ไลน์ครับ มันจะดีมากๆนะครับถ้าเราไม่เจาะบาดาลแล้วเราช่วยกันเติมน้ำเนี่ย เราจะแก้สภาวะท่วมกระแล้งได้จริงๆนะครับ ไปเลยปะ
ทีนี้เปลี่ยนแผนนิดนึงว่า
เปลี่ยนแผน
ท่านให้พรเลย
เออใช่เดี๋ยว
เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วก็จะไปเดินแล้วก็น้ำมันเดือดพอดีก็กลับมาแช่
โอเค โอเคเลยครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนนะเพราะว่าเราจะไม่นอนกันก็จะให้ นมัสการสมณะให้พรก่อนแล้วเราถึงจะเดินไปมุ่นแล้วก็แช่มือแช่เท้าทุกคนจะได้กลับจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ มีใครจะเข้าห้องน้ำพักก่อนนะครับเดี๋ยว ต่อไปนี่สมณะจะมา ใช่ครับเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะครับพัก เปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผน เดี๋ยว สมณะจะให้พรก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะไม่มีการนอนใช่ครับเราพยายามจะให้จบวันนี้